สวัสดีครับผมฟลุ้คณธัช สิริผ่องทองนะครับ
ค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็โอเคครับผมก็ตั้งใจทำงานฝึกซ้อมอะไรหลายอย่างเพราะตอนนี้มีทั้งถ่ายภาพยนตร์แล้วก็มีซ้อมแฟนมิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ฮะ
อืมค่ะแล้วเอาแฟนมีตล่าสุดที่ไปขึ้นกับพี่โอม
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็น โอ birthday fan meeting นะครับผมก็ ไปเป็น guest รับเชิญครับก็สนุกสนานดีได้ร้องเพลงอะไรที่ไม่เคยร้องแล้วก็เราได้เพาะร้องเพลงเดี่ยวของตัวเองที่แบบเป็นดนตรีสดด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีฮะ
อืม รู้สึกยังไงที่เราได้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของพี่โอม
โหขนาดนั้นเลยฮะมึงอยู่มา2 ปีนะมาช่วงชีวิตพี่โอมเหรอก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเหมือนที่บอกแหละว่าเรามันเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเลยที่เราแบบได้ไป มีครั้งหนึ่งช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยที่เราได้มาทำอะไรแบบนี้ร่วมกันอะไรเงี้ย
รู้สึกยังไงกับคำว่าเป็นคู่บุญ
ขนาดนั้นเลยฮะสาธุก็ <laughs> คู่บุญคู่ที่พากันส่งไป
ใช
ข้างห่น้าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีครับเรารู้สึกว่าเราทำงานกับเขาแล้วเรา happy ดีอะไรเงี้ย
อืม แล้วพูดถึงของขวัญของพี่กับพี่โอมให้พี่โอมหน่อย
ครับ ก็ซื้อเครื่องประดับให้เขาแหละครับผม อย่างที่บอกไปเพราะว่าเครื่องประดับ เรารู้สึกว่ามันน่าจะเขาน่าจะได้ใช้ถ้าเกิดว่าซื้ออย่างอื่นให้เขาเขาก็กลัวจะไม่ได้ใช้อีกอะไรเงี้ย
พอใบ้ได้ไหมแบบแขนข้อมือคอ
ใบนี้ก็ไม่ได้คือไม่ใช่เรื่องนี้เขาเรียกเฉลยแล้ว <laughs> คือจริงๆอะถ้าถามคือมันไม่ได้เป็นความลับอะไรหรอกแต่เราก็รู้สึกว่าแบบอยากให้เขาพูดเองดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราไปพูดก็เดี๋ยวจะอันนี้ไปก็ ให้ต้องถามเขาเองว่าแบบถ้าเขาอยากจะบอกก็ ถ้าเขา
และอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติเกิดพี่โอมซื้อของขวัญวันเกิดให้แบบเหมือนกันสมมติเหมือนกัน
อ่าครับ
สมมติเป็นชิ้นตำแหน่งเดียวกันอย่างนี้เรียกของแทนใจกันหรือยัง
ครับ ก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นของที่เราให้ในวันพิเศษมากกว่าคือมันเป็นของอย่างที่ฟุกอะที่เราเลือกคือเป็นของที่เราตั้งใจเลือกแล้วเราคิดว่าเราเห็นแล้วเรานึกถึงเขาอะไรเงี้ยเราคิดว่าถ้าเขาใส่มันน่าจะเหมาะกับเขาอะไรเงี้ย
แสดงว่าคิดถึงพี่โอมตลอดเวลา
ไม่ขนาดนั้นคิดถึงตอนเลือกของขวัญให้เขาครับ
อ้าวแต่ตอนไปมันก็ต้องคิดถึงเขา
ก็แต่ก็ตั้งใจไปซื้อของขวัญให้เขาแหละก็คือว่าแบบเอ้ยวันนี้เราจะต้องไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เขาแล้วนะเราจะซื้ออะไรดีอะไรเงี้ยก็มีในหัวแล้วแหละแต่ว่าตอนไปเลือกอ่ะก็ เห็นอันนี้ปุ๊บก็คิดเลยว่าเนี่ยพี่โอมแน่ๆอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วก็เนี่ยพี่ถามว่าถ้าเกิดพี่โอมซื้อให้แต่ในชิ้นเหมือนกันอย่างเงี้ย
คงไม่ซื้อเหมือนกันแน่นอนเลยเพราะว่าที่ฟุกเลือกให้ก็จะเป็นอะไรนะฮะ
อะไรนะแหวนเหรอ แหวนเหรอ
ไม่ครับไม่ใช่ไม่บอกครับไม่บอกก็น่าจะเป็น
สร้อยคอ
แต่คงไม่ใช่แนวเดียวกันหรอกถ้าเขาจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะซื้อให้เราอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นครับผม
เพราะว่าได้ใจแล้วไม่เป็นไร
บ้าไม่ขนาดนั้นคือตลอดเวลาที่เราทำงานด้วยกันมันก็เป็นช่วงเวลาดีๆแล้วอะไรเงี้ยเราไม่ได้มาคาดหวังว่าแบบเฮ้ยเขาจะต้องมาซื้อของอะไรให้เราอะไรเงี้ยคืออย่างเราอะซื้อเราก็ ตั้งใจที่เราจะซื้อให้เขาจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
เพราะว่าได้ใจพี่โอมแล้วได้ใจแลกกันไปแล้วมันไม่เป็นไร
โอ้ยงั้นก็ใจแลกใจกันเลยครับผมเพราะว่าแบบคือเราก็แบบ หวังดีกับเขาเขาก็คงหวังดีกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็แค่นั้นก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องการอะไร
พูดถึง My Boo หน่อย support ทั้งคู่ดีมากเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
กิจกรรมเดี่ยวหรือกิจกรรมคู่เลย
ครับ ก็ต้องขอบคุณไมบูนะครับเรารู้สึกว่าถ้าไม่มีไมบลูนะวันนี้ก็อาจจะไม่มีพวกเรามาถึงแบบทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ยขอบคุณที่ support ทุกๆก้าวของพวกเราทั้งตัวของพี่โอมแล้วก็ตัวของฟลุกด้วยแล้วก็รู้สึกเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเรา happy มากๆเรามีความสุขมากๆครับผม
สุดท้ายแล้วให้ฟลุ้คฝากผลงานตัวเองหน่อยแล้วก็ผลงานคู่กับพี่โอมด้วย
ครู <laughs> ก็ฝาก ภาพยนตร์ด้วยนะครับเรื่อง Thesis นะครับผมแล้วก็ฝาก fan meet ต่างๆไม่ว่าจะเป็น fan meet เดี่ยว fan meet คู่ที่กำลังจะจัดขึ้นในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับแล้วส่วนซีรีส์คู่เนี่ยก็อาจมีแน่นอนนะครับแต่ว่าก็คงต้องหาจังหวะที่มันเหมาะสมที่ ไทม์ไลน์ดีๆก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ support พวกเราตลอดมาครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
นั่งใช่ไหมครับ
จ้า